รับชมคลิปใหม่ก่อนใคร ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
1, 2, 3, 4.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอยู่ที่เขตอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดประจวบนะครับนี่ครับ ที่ดินที่ผมจะนำเสนอขายในวันนี้นะครับ นี่เลยแปลงที่ผมถ่ายวิดีโออยู่ข้างหน้านี่แปลงนี้ทั้งหมดเลยมีบ้านด้วยนะครับมีบ้านด้วย แล้วก็ด้านข้างของที่ดินนะครับตรงนู้นจะติดคลอง สาธารณะนะครับตลอด ด้านข้างของที่ดินเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาดูในที่ดินณปัจจุบันนะครับจะเป็นที่ปลูกสวน มะพร้าวนะครับปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่มะพร้าว ด้านขวามือเนี่ยจะมีต้นใหญ่หลายต้นอยู่นะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น ต้นเล็กที่เพิ่งเริ่มปลูกนะครับนี่ครับคุณผู้ชม นี่ จุดเด่นของแปลงนี้นะครับก็จะติดคลองสาธารณะด้านข้างนะครับ ด้านข้างขวามือของผมนะครับแล้วก็อยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมเนี่ยเส้น4เลนนะครับที่จะไปหัวหินชะอำไปเที่ยว ทะเลปาน ไป ภาคใต้นะครับนี่ครับก็ห่างจากถนน4เลนเส้นนั้นประมาณ4กิโลนะครับ4กิโลเข้ามาเป็นถนน ลาดยางตลอดเส้นทางเลยนะครับจนถึงเกือบทางเข้าที่เนี่ยจะเป็นทางดิน ธรรมดานะครับเข้ามาประมาณสัก 600-700 เมตรได้นะครับประมาณนะครับคร่าวๆนะครับคุณผู้ชม นี่ครับที่ดินก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับคุณผู้ชมด้านปลายตรงที่ผมจอดรถเนี่ย จะตัดลงมานิดนึงแต่เป็นคลองที่ค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลอง นี่ครับด้านริมคลองเนี่ยนี่ครับก็จะมีต้นไม้ ขึ้นปะปลายแล้วก็ที่งอกอีกเป็นไร่เลยทีเดียวนะครับนี่คุณผู้ชมครับ ด้านข้างจะล้อมรั้ว เป็นรั้ว ปักเสาปูน มีลวดหนามนะครับล้อมเป็นขอบเขตไว้ เป็นลักษณะ ตัว3ด้านนะครับ3ด้านจะล้อมเป็น3ด้านไว้แล้วนะครับก็เป็นขอบเขตของ ที่ดินแปลงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามาดูที่ <coughs> ริมคลองสักหน่อยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ตรงริมคลองเนี่ย จะติดกับที่ดินเนี่ย น่าจะประมาณ 200-300 เมตรได้เลยนะครับ คลองค่อนข้างน้ำเยอะและสวยมากเลยทีเดียว นี่ครับ ไฟฟ้าและเพื่อนบ้านนะครับจะห่างชุมชนนะครับ ที่ผมใช้โดรนบินทางอากาศเนี่ยก็ประมาณ แค่200 เมตรเท่านั้นเองนะครับก็จะไปถึง เป็นบ้านคนนะครับเป็นบ้านคน นี่คุณผู้ชมครับ ตรงนี้จะเป็นที่ริมคลองนะครับ นี่ที่ริมคลอง สวยๆเลย ถ้าเคลียร์ลิ่งตรงนี้โล่งๆ แล้วก็ห่างจากทะเลเนี่ย ทะเลจังหวัดประจวบเนี่ย เพียงแค่ประมาณ10กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับขับรถ10กว่านาทีก็ถึง ทะเลแล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากมีที่ต่างจังหวัดนะครับ และก็ใกล้ทะเล แปลงนี้ผมแนะนำเลย สวยมากๆนะครับ จะมีข้อเสียเรื่องทางเข้านิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ปรับปรุงนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ย จะเป็นแปลงสุดท้ายนะครับด้านบนเนี่ยจะเห็นวิวเขาด้วย นะครับนี่ครับน้ำไม่ท่วมนะครับเป็นที่สูง รถขับเข้ามาได้ นะครับ ก็ อาจจะ ซื้อไปแล้วนะครับ เคลียร์ลิ่งในพื้นที่สักหน่อยนะครับริมคลองก็จะ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นคลองหมดเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ย ตรงนี้จะเป็นคลองหมดเลยแล้วก็ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงต้นไม้ตรงนู้น ตรงนู้นก็เป็นคลองเหมือนกัน แต่จะแคบกว่าตรงที่ผม พาไปชมเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับตรงนั้นจะเป็น ฝายน้ำพอดี นี่ครับคุณผู้ชม ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ คือเป็นที่ดินที่ อยู่ใกล้ทะเลนะครับก็ค่อนข้างที่จะ มีความน่าสนใจเลยทีเดียวตรงนี้นะครับจะเป็นคลอง สาธารณประโยชน์นี่ค่อนข้างที่จะ กว้างเลยทีเดียวนะครับสวยเลย นะครับ นี่ตรงนี้ก็ริมคลอง เขาจะมีเป็นต้นไม้ ยื่นออกไปริมคลองด้วยนี่ครับ ก็มาตกแต่งบิ้วแต่งทำเป็น บ้านสวน ใกล้ทะเลนะครับ สวยๆเลยทะเล จังหวัดประจวบก็จะมีอ่าวมะนาวนะครับ อ่าวมะนาวเนี่ยก็ห่างเพียงแค่10กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะเป็น ทะเลปานหัวหิน หรือจะเป็นชะอำนะครับ ก็ ขับรถเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง ก็ถึง ทะเลที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ นี่ครับทิวทัศน์ด้าน ฝั่งข้างที่เขาก็จะปลูกเป็น มะพร้าวนะครับ น่าจะเป็นมะพร้าวกะทินะครับ แต่ในที่ดินเนี่ยก็จะเป็น ที่ผมดูคร่าวๆน่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยครับ วิวเขาจะอยู่ฝั่งตรงนู้นด้านหน้า จะเป็นล้อมรอบ 360 องศาเลย นะครับ เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูตรงนู้น <coughs> ขณะที่ผมมาถ่ายทำนะครับ ก็ ประมาณ บ่าย 2 โมงนะครับ แดดค่อนข้างที่จะ จัดเลยทีเดียว นี่ครับ ก็เดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับ ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆถึง 4 ชั่วโมงนะครับ ก็อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับ ถึงจะอากาศร้อนแต่มี ลมตลอดทั้งวันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ที่ก็ออกเป็นที่เนินสูงนะครับ ออกไปประมาณ 700 เมตรครับ เป็นถนนลาดยางนะครับ ถ้าด้านบ้านนะครับ ตรงบ้านเนี่ย ก็ จะมีทางเหมือนกัน ก็ ออกไปประมาณ 200 เมตรครับ ประมาณ 100 ถึง 200 เมตร จะเป็นเพื่อนบ้าน ก็สามารถต่อไฟจากเขามาได้เลย นะครับ คุณผู้ชม นี่ผมพามาดูตรงนี้ ดินที่นี่ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ เหมาะปลูกมะพร้าวปลูก พืชเกษตร อย่างเช่นด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเขาจะปลูกเป็น สวนสับปะรดนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับจะเป็นทางเข้าที่รถผมเดินทางเข้ามานะครับก็ห่างจากถนนลาดยางอย่างที่ผมบอกครับ600ถึง700เมตรนะครับ ประมาณนี้เลยนี่ทางนี้จะเป็นทางเข้ามานะครับแล้วก็ นี่ครับขับเข้ามาเลี้ยวเข้าตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าที่นะครับ ที่เจ้าของเขาทำเอาไว้แล้วก็ ด้านหน้านะครับจะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับระบุในโฉนดที่ดินนะครับโฉนดจะเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับครุฑแดงนะครับโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม สวนมะพร้าว ด้านซ้ายนะครับ น่าจะเป็นต้นกฐินนรงค์นะครับ ก็ติดกับคลองขนาบข้างที่ยาวไปเลย 200-300 เมตร มีบ้านเล็กๆหลังหนึ่งตรงนู้นท้ายที่นะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าระหว่างกลางแดน ไม่ใช่กลางแดนโทษทีครับเป็นทางเข้าที่เจ้าของที่เขาทำไว้กลางที่ดินนะครับ ให้รถวิ่งผ่านสัญจรได้นะครับผม นี่ครับลมค่อนข้างที่จะเย็นสบายเลยครับ เสียอย่างเดียวเรื่องแดดนะครับแดดอาจจะร้อนนิดนึงช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมถ้า คุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากได้ที่ที่ใกล้ทะเลนะครับไม่จำเป็นต้องติดทะเลก็ได้ นะครับผมแนะนำว่าเอาแค่ใกล้ก็ โอเคแล้วนะครับก็สามารถ เขาเรียกอะไรจับต้องได้ง่ายนะครับเพราะว่าราคาก็ไม่สูงลิบมากนะครับ อย่างเช่นที่ริมทะเลเนี่ย ราคา งานหนึ่ง 5-6 ล้าน ไร่หนึ่งเป็น10 ล้านมันค่อนข้างที่จะ จับต้องยากทีเดียวนะครับที่แปลงนี้นะครับเนื้อที่8ไร่3งานกว่าๆนะครับเกือบ9ไร่นะครับมีที่งอกไปอีกนะครับ มีที่งอกอีกนะครับที่8ไร่3งาน กว่าๆเกือบ9ไร่นะครับมีที่งอกไปอีก เป็นไร่นะครับก็ ขายหลักแสนเท่านั้นเอง นะครับหลักแสนครับคุณผู้ชมยกแปลง เดี๋ยวผมจะลงราคาด้านบนคลิปเอาไว้นะครับ ไร่ละหลักแสนเท่านั้นนะครับนี่ครับคุณผู้ชม สวนมะพร้าว ล้อมรอบด้วย เป็นสวน มะพร้าวชาวบ้าน แล้วก็จะเป็นคลอง ธรรมชาติ แล้วก็แถวนี้ส่วนใหญ่จะเห็นที่ผมขับรถผ่านจะเป็นฟาร์มวัวก็มี แล้วก็เห็นใกล้ๆเนี่ย ก็จะมีเป็นเหมือนกับฟาร์มโคนมนะครับที่ผมเห็น เป็นโค สีขาวดำนะครับ ก็น่าจะเป็นฟาร์มโคนมนะครับอยู่ใกล้ๆที่ นะครับดึงไฟจากที่ใกล้ๆเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมพาไม่แน่ใจจะมองเห็นไหมตรงเนี้ยก็ ประมาณ100-200 เมตรนะครับ ก็ขอต่อไฟจากเขามานะครับ คุณผู้ชมนี่มะพร้าว ก็พอมีครับออกลูกออกดอกกันแล้วนะครับ นี่ครับเป็นโฉนดครุฑแดง ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ เดินทางจากกรุงเทพมหานครประมาณสัก 4 ชั่วโมงนะครับ ตีไปเลย 4 ชั่วโมงนะครับเผื่อพักเผื่อแวะ ตรงนี้นะครับจะเป็นบ้านที่ทางเจ้าของเขาให้ไปด้วยนะครับ ก็ เพิ่งจะก่อสร้างได้ไม่นานนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ อาจจะมี ผุนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าด้านบนจะเป็นโครงไม้ ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็น ปูนนะครับ เป็นปูน ผมลองดู เปิดประตูเข้าไปดูสักหน่อยหนึ่ง นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นลักษณะ โล่งๆนะครับ โล่งๆเลย ก็เอาไว้เก็บของได้ เอาไปรีโนเวทเอานะครับ เอาไปรีโนเวทเอาหน่อยนะครับ คุณผู้ชม นี่ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ คุณผู้ชม ก็ ที่ดินพร้อม บ้านหลังเล็กๆนะครับ ก็บ้านเอาเป็นว่าแถมบ้านให้นะครับ นี่ครับ เนื้อที่ก็ จะมีเสา มีหลักเขตครบหมดเลยนะครับ คุณผู้ชม เนี่ยตรงมะพร้าวที่เป็นสูงๆเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นเพื่อนบ้านแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไกลเลยนะครับ ไม่ได้อยู่เปี่ยวเดียวดายนะครับ เป็นเพื่อนบ้านแล้ว นะครับ อากาศดีมากเลยทีเดียว ใกล้ทะเล ห่างทะเลประจวบประมาณ10 กิโลเท่านั้นนะครับ ก็ ห่างจากตัว ห้างนะครับ ห้างที่เป็นโลตัส ตัวตลาดอำเภอเมืองก็ประมาณสัก10 กว่านาทีขับรถถึงแล้วนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้เลยครับ คุณผู้ชม นี่ตรงนี้ มีต้นมะขามยังปลูกได้เลยนะครับ อันนี้ต้นมะขามนะครับ ปลูกได้นะครับ พืชผักผลไม้ก็อยู่ที่การบำรุงนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเบียร์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมนะครับ จนจบคลิปครับ ขอบคุณครับ